อืมอืมอันนี้เราเคยคุยกันท่านท่านก็ยังสงสัยคือถ้าเขาบอกว่าต่อไปนี้ไม่มีการรวมตัวของมวลชนเสื้อแดงพอฟังขึ้นไหมฮะมันจะทำให้เขาได้หายใจต่อไปไหมถ้าวันที่ยี่สิบห้าเขาบอกแบบนี้
อ่า ใช่ แต่รัฐบาลต้องไปต้อง
ต้องไปคือคำเดียวยังไงก็ต้องไปวันนั้น
ถูกถูก
อืม ท่านเป็นห่วงไหมฮะว่าวันนั้นปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่เราบอกว่าจงรักภักดี
ครับ
แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทกับสถานการณ์ที่มันจะต้องถึง
ก็ไม่ ก็ ถ้าทำผมไม่ได้ทำให้พระองค์ท่านระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท
ครับ
ค่ะถ้าคนอื่นทำก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ
อืม
เพราะผมนี่จงรักภักดีครับ
ครับ เสอ้ายผูกความจงรักภักดีไว้แค่คนเดียวหรือเปล่าฮะ
ไม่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 ก็อยากให้ทุกคนในแผ่นดินเนี่ยเพราะเป็น
ครับ
ลูกของพระองค์ท่านทั้งนั้นอ่ะไม่ว่าคนดีคนเลว
อืม
คนสูงต่ำดำขาวอะไรเนี่ยนะ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงรับว่าเป็นเป็นลูกของพระองค์ท่านทุกคน
อืม
ครับผมเชื่อ
ครับ
ผมเชื่ออย่าว่าแต่คนเลยสัตว์พระองค์ท่านก็ต้อง
เมตตา
เมตตาครับครับตามที่เคยเคยเล่าให้ฟังนะที่ทรงพระแสงปืนครับ
อืม ครับ ใช่ฮะ อืมเตรียมทหารหลายคนที่อยู่อีกฟากหนึ่งกับเพื่อไทยเขาบอกว่า
ครับ
เขาก็จงรักภักดีเหมือนกันในเจตนารมณ์ของพวกเขาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงการปกครองทำไมพลเอกบุญเลิศถึงวันนี้ก็ไม่เคยเชื่อพวกเขา
ไม่เชื่อ
อืม
เพราะผมได้ยินกับหูไงทักษิณเนี่ย
อ่า
เขาไม่ไม่เอาแน่นอน
อืมอย่างที่ท่านเคยบอกว่าเคยฟังพระราชดำรัส
ใช่อย่างหนึ่ง
อืม
แล้วตัวเขาเองด้วยนะ
อืม
คนใกล้ชิดเลยบอกว่า
ครับ
ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ไหมผมบอกก็ชิบหายไงผมบอกผมบอกสวนเข้าไป
อืม อืม คือณวันนี้พลเอกบุญเลิศกำลังต่อสู้รัฐบาลกับต่อสู้กับคุณทักษิณกันแน่ฮะ
ต่อสู้กับทักษิณเพราะรัฐบาลรัฐบาลนี้มันรัฐบาลทักษิณ
ทักษิณ อืม อืม
ท่านท่านเข้าใจอย่างที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่รัฐบาล
อ่าอ่าก็ที่บอกว่ารัฐบาลชักใยเพราะฉะนั้นคนเดียวก็คือท่านกำลังต่อสู้กับคุณทักษิณซึ่งคนซึ่งอยู่เมืองนอก
อ่า ใช่
อืม
ถูก
แต่วันนี้มันเหมือนกับคนในประเทศกำลังจะต้องมาเจอกัน
ไม่ใช่ ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เกี่ยว
อืม ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณทักษิณจะคุยกับท่านคุยได้ไหม
ได้ ผมบอกไงให้เขากลับมาประเทศไทยแล้วกราบพระบาท
อืม อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ลองไปติดคุกสักวันสองวันตามตามโทษ
อืม ครับ
แล้วก็ขอ
พระราชทานอภัยโทษ
ถูก
วันนั้นจบเลยพลเอกบุญเลิศก็ไม่มีอะไรจบเลย
จบเลยจบเลย จบเลยแล้วก็ทำตัวให้ดี
อืม
ทำตัวให้ดีอย่าไปคดโกงอย่าไปเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนะตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต
อืม อืม
เห็นไหมเพราะเงินเยอะแยะอยู่แล้วนี่
อืม
เงินเป็นแสนแสนล้าน
ครับ
รวยมาได้ไงคนเราแสนเป็นแสนแสนล้านถ้าไม่ได้ค้าขาย
อืม คนทำมาหากิน
หากินอะไร หากินอะไรมันต้องโกงเข้ามามันถึงจะได้ขนาดนั้น
<laughs> เออ พลเอกบุญเลิศอคติกับคนรวยไปหรือเปล่าฮะ
ไม่มีคนอื่นเขาก็รวยผมก็ไม่ได้อคติครับแต่เขาต้องมีชัดเจนว่าเขาได้มายังไง
อืม ครับ ต้องมีธรรมาภิบาลมีอะไร
ถูกต้องถูกต้องคุณรวยยังไงปีสิบกว่าปีคุณรวยเป็นสิบเป็นแสนแสนล้านเนี่ยฮะ
อืม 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 บางคนจะบอกก็พลเอกบุญเลิศเป็นทหารจะไปรู้ได้ไงวงการธุรกิจเข้าไปสร้างเนื้อสร้างตัวยังไง
พ่อค้าถ้ารวยขนาดนั้นมันก็ต้องคดโกงต้องทุจริต
อืม อืม
หรือไม่ก็ค้ากำไรเกินควร
อืม
อ่าใช่ไหมมันถึงจะได้เงินขนาดนั้น
อืม
อ่า
ท่านไม่เคยมองคุณทักษิณมีดีเลยล่ะฮะ
ก็ผมเห็นเนี่ยผมเห็นเขาไม่ดี
อืม ครับ
ครับ
แล้วเขาก็มีบทบาทกับประเทศณวันนี้ใช่ไหมฮะถึงต้องเปลี่ยนตัวเขาให้ได้หรือเขาต้องกลับมาตามที่พลเอกบุญเลิศบอก
คือสรุปแล้วเนี่ยเขามีอิทธิพลต่อการเมืองไทย
ครับ อืม
ครับ
มากด้วย
ที่สุดอ่ะ
ที่สุด
คนอื่นไม่มีคนอื่นก็เป็นลูกไล่เฉยๆเขาสั่งเขาสั่งอยู่ข้างหลัง
อืม อืม ครับ เกมนี้สรุปแล้วว่าวันที่ยี่สิบห้าเดิมพันกับทักษิณชินวัตร
ถูกต้อง รัฐบาลของทักษิณ
รัฐบาลของทักษิณ
อ่า
ถ้าทักษิณยังอยู่
อ่า
พลเอกบุญเลิศจบ
จบ
อืมแต่ถ้าพลเอกบุญเลิศยังอยู่วันนั้น
ทักษิณจบ
ทักษิณต้องจบ
ครับ
จบยังไงฮะถ้าเขาไม่กลับ
ก็แล้วแต่เขา กลับก็ได้ไงที่ผมว่านี่
ถ้าเขาไม่กลับ
อ่ะก็เรื่องของเขา
อืม
เพราะว่าคนไทยเขาเป็นคนไทยเขามีสิทธิ์ที่จะกลับไม่กลับได้กลับ
อืม อืม รัฐบาลไม่ออกก็เจอทีเด็ด
ทีเด็ด
อืม คือหลายคนคงเอาท่านยืนยันกับสังคมหรือคนไทยไหมครับว่าทีเด็ดที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะไม่ทำให้เกิดการนองเลือดในแผ่นดินไทย
ไม่มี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 
เอาอะไรมาการันตีฮะสำหรับคนไทย
ก็ก็ผมเนี่ยผมไม่มีอาวุธผมจะไปนองเลือดยังไงอ่ะ
อืม เอาชื่อพลเอกบุญเลิศการันตี
ไม่ใช่ผมไม่มีอาวุธผมจะนองเลือดยังไงนอกจากเขามาฆ่าพวกผมใช่ไหม
อืม
อ่าอย่างนั้นน่ะนองเลือด
อืม
อ่า
ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้น
อ่า ถูก
แต่รัฐบาลจะไปได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
รัฐบาลต้องไป
ต้องไป
อืมแต่แผนข้างหน้าใครจะมาบริหารประเทศยังไม่รู้
ยังไม่รู้เพราะยังไม่ไปยังไม่ถึงขั้นนั้นอ่า
อืม
มัน
ยืนยันใช่ไหมฮะจะไม่มีชื่อพลเอกบุญเลิศมานั่งบริหารประเทศซะเอง
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่ตอบอันนี้ไม่ตอบครับไม่ตอบครับ
อืม บางคนก็บอกนี่ไงพลเอกบุญเลิศกำลังเป็นเหมือนนักการเมืองแล้ว
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
กำลังต่อสู้มาแล้วก็ไม่กล้าตอบว่า จะเอาอำนาจหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
อืม อืม
พูดอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ครับ แต่พลเอกบุญเลิศจะต้องมีมีเขาเรียกว่าอะไรฮะมีอำนาจในการแก้ไขต่อไป
ถูกไม่งั้นเราจะมาทำเพื่ออะไร
อืม อ่า
ทำเพื่ออะไร
อืมคือจะบอกต่อสู้ถึงสำเร็จปุ๊บถ้าไม่ให้ผมมาแก้ปัญหาต่อมันก็จะเหมือนกับสู้มาแล้วเปล่าประโยชน์อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
เป็น อ่ะ มันทำนองนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ใช่ เราสมมุติว่าเรา
ครับ
จะต้องการแก้ไข
อ่า
เรื่องยาเสพติดอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะให้คนอื่นเขาทำแล้วนี่
อ๋อมันก็เหมือนกับว่าไอ้ที่สู้มาอยู่ๆใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่สู้มาหมายความว่าที่ทำเนี่ยนะไม่ได้สู้เซ่ออะไรแล้ว
เออ เออ เออ
แล้วเขาไม่ทำตามแล้วจะว่าไง
อ๋ออืมอืมอืม
ใช่ไหม อ่าอ่า
กลัวไหมฮะคนอื่นก็จะมาชุบมือเปิบจากผลประโยชน์ที่
ไม่กลัว
มันเกิดขึ้น
มันอยู่ที่เราไง
อืม
ถ้าเราโง่เขาก็ไปชุบมือเปิบ
อืม
อ่า ถ้าเราอ่อนเขามาชุบมือเปิบ
โทษนะ อ่า โทษนะฮะทุกวันนี้ที่ท่านถามถามท่านตรงๆท่านคิดใช่ไหมว่าท่านไม่ได้โง่โดนเขาหลอก
อ่ะ ถูก ผมไม่โง่ถ้าผมโง่ผมเป็นพลเอกบุญเลิศไม่ได้ผมอยู่สนามม้าไม่ได้ผมเจ๊งไปนานแล้ว
อืม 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 อืม
อ่าถ้าผมโง่นะ
อืม
อ่า ถ้าผมโง่หรือไม่แน่จริงเพราะสนามม้าเนี่ยเขาเรียกสุสานเซียนท่านจำไว้
อืมอืมต้องเซียนเหนือเซียนถึงจะอยู่ได้
<laughs> ถูกถูก
อืมเพราะฉะนั้นคนไทยที่มารวมกับพลเอกบุญเลิศ
ครับ
ก็จะไม่ถูกกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามหลอกใช้
ไม่มี
ไม่มี
ผมเชื่อไม่มี
อืม
ถึงหลอกก็หลอกผมไม่ได้
อืม
อ่า
ไม่มีใครหลอกได้
ใช่
นะฮะ
ครับ
คนไทยที่มาร่วมก็ไม่ได้โดนหลอก
ถูกเขาต้องสมัครใจมาเองนะเพราะผมไม่มีเงินจ้าง
อืม ครับ อืม
ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
จากเหนือจดใต้นะเชียงรายถึงสุไหงโกลกนะ
ครับ อืม
จากอุบลอุดรถึงกาญจนบุรี
ครับ
ไม่มีการจ้างแม้แต่บาทเดียว
อืม ครับ
ท่านไปยืนยันเพราะว่าวันชุมนุมวันที่ยี่สิบแปดเห็นไหม
อืม ครับ
สื่อมวลชนนี่ไปได้ทุกซอกทุกมุม
อืมอืมอืม
ผมไม่เคยบอกไอ้ตรงนี้ off limit นะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าคุณแม้แต่ห้องทำงานหมด
ตามเสอ้ายได้หมดเสอ้ายจะเดินไปไหนทุกคนตามได้หมด
ไปได้ไปได้หมดคุณจะ
คือจะไปนั่งคุยกับใครเห็นหมด
เห็นหมดแล้วคุณสัมภาษณ์ได้เลยทุกคนเพราะว่าผมเปิดเนี่ย
อืม อืม
การดูแล
ครับ
ประเทศชาติเนี่ยผมว่าต้องเปิดนะ
อืม
ต้องเปิดถ้าคุณปิดเมื่อไหร่คุณก็เจ๊ง
คือเปิดกว้าง ต้องไม่มีความลับใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
การบริหารประเทศ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ถูกต้อง ถ้ามีความลับเมื่อไหร่ยกตัวอย่างนี้ขายไหนขาย
เพราะฉะนั้น
จี ทู จี ไปประเทศไหน
อ่าอ่า
คุณก็บอกไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ขายไง
อืม อืมจำนำข้าว
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้ารูปแบบประเทศมันจะเปลี่ยนการบริหารหลังหลังจากนี้ มันต้องเปิดเผยหมด
ถูกต้อง
อืมต้องไม่มีนักการเมือง ห้าปี
ไม่แน่อาจจะสองปีก็ได้สามปีก็ได้ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาคิดกันว่าจะอยู่กี่ปีมันจะเรียบร้อยเร็วหรือช้าอะไร
ไม่แน่ อืม อืม เขาที่ว่าคือใครฮะที่บอกเฮ้ยมันจะเรียบร้อยเมื่อไหร่
คณะคณะทำงานคณะทำงานอ่า
คณะทำงาน ไม่เรียกว่าคณะปฏิวัติ
ไม่รู้ผมไม่บอก ผมไม่รู้
<laughs> ครับเตรียมเตรียมอนาคตตัวเองไว้ไหมฮะว่าจะทำสำเร็จ
ไม่เตรียม ไม่เตรียม
แล้วก็ไม่รับความพ่ายแพ้เตรียมรับไหมฮะ
ก็เตรียมก็แพ้ก็จบชีวิตเสือฝ้ายไงก็บอกไว้หลายทีแล้ว
เตรียม อืม
เห็นไหม การต่อสู้ทางแนวความคิดเนี่ยถ้าต่อสู้แพ้ความคิด
ครับ
ก็หมดไปถ้าต่อสู้ด้วยพละกำลังก็หมดไปพละกำลังก็หมดไป
อืม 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 ครับ
อ่าก็มีอยู่เท่านั้นอ่า
กลัวไหมฮะคนจะบอกเป็นกบฏรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
ก็ช่วยไม่ได้
อืม
ช่วยไม่ได้
ครับ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่เขาเปลี่ยน
เราก็เปลี่ยน
เราก็เปลี่ยน
อ่า
เราเปลี่ยนหรือเราจบฮะ
แล้วก็เราก็ไปไงอ่า
อืม
เราไปไปไหนก็ได้ไปคุกไปตายไปอะไรก็แล้วแต่เราใช่ไหม
อืม มันเสี่ยงนะฮะถ้าฟังฟังดู
อ๋อก็ต้องแน่คือถ้าทำงานง่ายคนอื่นก็ทำกันหมดแล้วใช่ไหม
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าสำเร็จมันก็จะต้องแก้ปัญหาประเทศต่อ
ถูก
ถ้าแพ้
อ่า
พร้อมรับแล้วทุกอย่าง
ถูก
จะติดคุก จะอยู่หรือจะเสี่ยงกับอะไรตอนนี้
อ่า อ่า อ่าอ่า
พร้อมเจอหมด
ถูก ยินดี
ยินดี
จริงตามที่ว่าครับ
อืม สั้นๆฮะกลัวว่าการสู้ครั้งนี้มันจะเหนื่อยเปล่าหรือเปล่า ไม่ว่าใครจะชนะหรือจะแพ้
ไม่มีเหนื่อยเปล่า ไม่มีเหนื่อยเปล่า
เพราะอะไรฮะ
อ้าวเพราะว่ามัน คือคนเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าคิดดี
อืม
ทำดีเนี่ย แล้วทำถูกไม่ทำผิดเนี่ยมันต้องดี
อืม
ผมเชื่อผมเชื่อ
สังคมจะเห็น
สังคมจะเห็น
แม้ว่ามันอาจจะแพ้ก็ตามแต่สังคมจะได้เห็นอะไรบ้างแหละ
ไม่ถ้าแพ้นี่สังคมไม่ได้เห็นอะไรก็เห็นก็เห็นความพ่ายแพ้อย่างเดียว
อืม อืม
อ่า ว่า
แต่ถ้าชนะสังคมจะเห็น
อ่าสังคมจะได้เห็นครับ
จะดีกว่าเดิม
แน่นอนไม่งั้นเราจะไปทำทำไมทำ
อืม จะไม่มีว่าสมมติเกิดชนะอนาคตจะมาขอโทษประชาชนว่าเราผิดไปแล้วที่เราไปเปลี่ยน
อ่า ไม่มี
อืม
ไม่มี ไม่มีผมยืนยัน
ครับ ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านพลเอกบุญเลิศครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นการเปิดใจอีกรอบหนึ่งกับพลเอกบุญเลิศนะครับก่อนจะถึงวันที่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้หลังจากนี้ให้เวลา จับตาแล้วก็ที่สำคัญก็คืออะไรจะเกิดหลังจากนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินประเทศไทยวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ
บะหมี่จาย่า
ของโปรดของหนูเลย
มาค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ทานนะคะ
บะหมี่จาย่า อร่อยรสเนื้อ เส้นเหนียวนุ่ม หอม รสเนื้อไม่เหมือนใคร
กลิ่นจาย่าหอมจังเลย
หอม อร่อย เข้มข้น บะหมี่จาย่า ทุกกระบวนการผลิตถูกต้องตามหลักฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปด จาย่า เพื่อนแท้ชาวมุสลิม